ทางเข้า เกาะคำชะโนดครับพี่น้อง สองฝั่งสองข้างจะเป็น นะ รูปปั้นนะครับ ของปู่ศรีสุโธแล้วก็ย่าศรีปทุมมาครับ
มันจิตก็หันหน้าเข้าหาตัวเองนะครับหรือหันหน้าเข้าหาตัวเรา
ต้นหยังนี่ ต้นมะเดื่อยักษ์ ต้นมะเดื่อยักษ์เกิดให้กระรอกกิน ต้นมะเดื่อยักษ์ ครับต้นมะเดื่อยักษ์
น้ำศักดิ์สิทธิ์
มะเดื่อครับ มะเดื่อ อันนี้กระรอกภายในสถานที่ก็จะมากินนะครับ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ไปย่างไปหาอีพอก่อน
ป่าคำชะโนดครับ ทางวัดก็ นะครับทำทางเดินให้เดินสะดวกสบายครับพี่น้อง ย่างเบิงย่างชมได้สะดวกสบายครับ ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศไม่ร้อนก็ย่าง เบิงชมบรรยากาศ ในป่าคำชะโนดก็จะมี ต้นคำชะโนดแน่ มีต้นมะเดื่อ แล้วก็อันนี้ต้น ยังผมประจัก นี่จะมีน้ำด้วยนี่ นะ สิเป็นบริเวณนี้ก็จะมีจุดให้ถ่ายภาพ คุณครับ เป็นป่าดิบชื้นนะครับไม่ผลัดใบนะครับป่านี้ มีความชุ่มชื้นตลอดเพราะว่าเป็นเกาะกลางน้ำนะครับ อธิษฐานแล้วก็ตั้ง เขายังเสี่ยงอันพระเสี่ยง เสี่ยงหินเสี่ยงหยังนะครับ บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ น้ำมนต์
อย่าย่าง อย่าไปอยู่ของเพื่อน อย่าไปจับเด้อลูก
น้ำมนต์ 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 ปู่พญานาค
ก็ให้เพื่อนเราทุกท่านทุกคนได้ตั้งจิตอธิษฐานเสร็จนะครับ แล้วค่อยจะถวายเครื่องสักการะพ่อปู่แม่ย่านะครับ ท่านทุกคนเราพร้อมแล้ว
นี่ก็นะครับ กำลังจะเดินกลับออกไปครับ
มั่น ตั้งใจให้มั่นคง แล้วเราออกมาจากการได้ทำการขอโชคขอพรอย่างไรนะครับ มาถึงตอน
ความสวยงาม ความร่มเย็นครับพี่น้อง ของวัดป่าคำชะโนด ตอนนี้ก็คณะผู้ศรัทธานักท่องเที่ยวก็จะพากันเดินออกเดินกลับไปนะครับเนาะ รอบข้างก็จะเป็นต้นไม้นานาพันธุ์ทั่วไปนะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นมะเดื่อกับต้นชะโนดนะครับ ต้นชะโนดนี่ก็เกิดเฉพาะในบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าเคยมีนักท่องเที่ยวเอาไปปลูกนะครับ แล้วเฉาตายนะครับ เพิ่นสิเฉานะครับ ปลูกนอกบริเวณนี้ไม่ได้นะครับ